สวัสดีครับ อยู่กับช่องลูกตุ้งกาแฟดำ Channel นี่
รถใหม่ครับ
พามาดูคิตตันครับ ทำเครื่องมาใหม่
ปั้นใหม่ปั้น
ปั้นใหม่ทั้งคันเลย
เปิดเป็ด
เพิ่งจะเสร็จครับ
ไอ้รน
เดี๋ยว อีกสักครู่จะลองให้เจ้าของวัด จี พี เอส ดูนะครับ คันนี้ซื้อมาปั้นในราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปดูตอน วัด จี พี เอส เลยครับ มาดูกันเลยครับ โอเค
เดี๋ยว เฮ้ยทุกไปก็นั่นเหรออ่ะ หรือว่ามันเอาจังนูไปนี่ก็ได้
เออ
ก็ไปยืนด้านนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ มาเลย เดี๋ยวเราวัน ไปว่าไง เจ้าเล่เจ้าเจ้า
ไหนเลยจีดี
เอ้ยนี่จี
เดี๋ยวเดี๋ยวนับไปตรงผม
นี่ครับเจ้าของ
ได้ได้เลยไม่ทุกที่
ร้อยแปด
เราเป็ดไม่ทุกที่
ไหนไหนเลยดิ นี่ครับ
ได้รถที่มาหลักว่าวัด
ร้อยแปด
เดี๋ยวก็วัดที่หลายระเบิดก็วัดก็วัดหลาย
เออ เดี๋ยวต่อไปมาดูเทน่าครับ
ดูไปอัดยัดตู้เดี๋ยวผมไปตั้ง
ไปมาดัก
ร้อยแปดอะไรเนี่ย
ร้อยแปดจีร้อยแปดจี
ได้ร้อยแปดจีครับเมื่อกี้ต่อไปมาดูเทน่าครับ รถไม่มากนะครับถนนสายนี้ มาดูครับตีหน้า โอเคครับ
เอา
นี่ครับ
ไว้ใจ
มือดักรอยรอยหนึ่งรุ่นร้องหนึ่งรุ่นร้านเหมือนกันแหละ
พอใจแล้วคันนี้ คันคันนี้ไม่ได้หลายจะเตอที่มั้ย
ไม่หรอกมันเบาน่ะ
ไม่ได้หลายจะเตอที่ พอใจเลย รอยเป็ดจี
ไม่ป้าผมหนมั้งหรอวะเออ
ไม่ร้อน
เดี๋ยว
มันมัน ไม่ก็เหยียบไปน้ำไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวคลิปอื่น
โต๊ะโต๊ะเลยนี่หรอกว่าโตได้โดย
คลิปอื่นเดี๋ยวเราจะมา ไล่สเตอร์ นี่เพิ่งทำเครื่องมา เสร็จใหม่ๆนะ
ดูนะหรอกันดูนะหรอนะรุ่น ล้มเหลวนั่นหันเหลว
คันนี้ใช้เป็นคาบูบีทนะครับ
ไปร่วมมั้ง คือรุ่นโกน่ามกโกน
อ่าไม่ไม่ราบเลยรุ่นเร็ว
นี่นะครับ
ไม่
อ้วกแค่
เราเรามก
อีกคันหนึ่งเตน่านะครับ
เพราะมึงกินแต่อะไร
เดี๋ยวบีด
ดูนะ
บีดจะไปเอามาพรุ่งนี้ครับ
อยู่ใต้มองลงไม่รู้เดี๋ยวเลย
ขึ้นอย่างนั้นกันได้กัน
นี่เวฟครับ คันนี้ปั้นหมดไปสองหมื่นกว่า คันนี้เทน่าครับอ๋อคันนี้นางพญาครับ ท่อผาใหม่ครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ